นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับในการที่จะเอา nominal term มาเปรียบเทียบกับ real term แล้วมองว่ามันเป็นการประเมินโครงการที่ไม่คุ้มค่า ทำให้ถูกทำยังไงครับในการประเมินเศรษฐกิจที่คุ้มค่า สมการง่ายๆครับสมการในเศรษฐศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง percent change of G D P in nominal term เท่ากับ percent change of G D P in real term บวกด้วยผลด้านราคา หรือเราอาจจะอ้างอิงเรื่องของเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นสมการนี้ประกอบด้วยอะไรครับ percent change of nominal term เท่ากับ percent change in real term ซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดแปด บวกกับ percent change in inflation นะครับ inflation เรื่องของเงินเงินเฟ้อซึ่งปีหน้าเราคาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ สาม นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ percent change of G D P in nominal term และเอา สามเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าอยากคิดเป็นจำนวนเงินทำยังไงครับ เอาไปคูณกับ สิบแปด ล้านล้าน ออกมาได้เท่าไหร่ครับ ออกมาได้ ห้าแสนล้าน นั่นคือสมการพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นคือสิ่งที่อยากจะชี้แจงครับ เพื่อจะได้ให้ไม่เกิดความ เข้าใจผิดกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอบคุณครับ